สนับสนุนโดยมันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้คู่หูคู่มันรสต้มยำทะเลและหอยเชลล์อบเนยใหม่โยเกิร์ตดัชชี่ดีพลัสมีวิตามินดีสูงและแคลเซียมสูงดีชัดๆดัชชี่ ดูแลตัวเองเป็น2เท่าด้วย2คุณค่าจาก Functional Drink ธรรมชาติ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการเกมเหลือเกินนะครับรายการที่มีแต่เรื่องเหนือคาดประหลาดใจและได้ความรู้นะครับตอนนี้เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของมายาเหนือคาดนั่นเองนะครับ
รับรองครับถ้าท่านผู้ชมชมเราแล้วท่านผู้ชมจะทำได้ทั้งประเทศกันเลยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วครับแขกรับเชิญนะฮะพิเศษของเราที่จะมาโชว์ให้เราดูนะครับจะเป็นใครเนี่ยนะฮะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับวันนี้ พิเศษมากๆฮะผมมีมายามาให้คุณผู้ชมได้ดูครับผม คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เหรียญบาท5เหรียญ ผมจะวางไว้บนข้อศอกของผมนะครับแล้วเหรียญ5เหรียญเนี่ยจะไหลผ่านเนื้อของผมฟ้าบหล่นมาผมตะปบปับเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับ เพราะว่ามันไวมาก ดูนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ครับผม ลืมอันเมื่อกี้ไป เมื่อกี้นี้คือมุกแต่ว่าของจริง อยู่ที่นี่ครับผม
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรถามความเห็นแต่ละท่านดีกว่าคิดว่าเป็นไงบ้างอ่ะคุณกระแตครับคิดว่าไงปกติเด็กๆนี่
เด็กๆเขาไม่เล่นกัน
ขอบคุณมาก กติกาง่ายนิดเดียวนะครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง3ท่านนะครับวางเหรียญไว้บนข้อศอกครับ2เหรียญด้วยกันครับถ้าสามารถตะปบคว้าไว้ได้นะครับก็รับไปเลยครับ1คะแนนครับ ใครก่อนดี
ไม่ได้ยากมาก
ใครก่อนดีใครก่อนดี
น้องเองน้องก่อนก็ได้
นี่ เอาละครับ และนี่นะครับคือคะแนนสุดท้ายนะครับเป็นตัวตัดสินแล้วครับว่าใครนะจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตจตุระเฮ้ย4ครั้งแสนในวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันก่อนเลยนะฮะที่คุณธงธงนะครับเชิญครับ
ก็ขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่ามายาเหรียญวัดใจนี้เราจะยังไม่บอกเคล็ดลับให้กับผู้แข่งขันทราบจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่พวกเขาจะทำได้สำเร็จส่วนคุณผู้ชมรอสักครู่เดี๋ยวช่วงท้ายเราเฉลยให้ฟังแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่ผู้แข่งขันคนแรกคุณธงธงซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคะแนนครับ
แบมือรอไว้เลยนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ
รออยู่นะ
เชิญครับ ไม่สำเร็จนะครับเอาขอเสียงปรบมือหน่อย
เพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
ข้อนี้นะครับพี่ธงธงไม่ได้คะแนนนะครับผม
ไม่ได้คะแนนครับนะฮะ
มาท่านต่อไปครับคุณกระแตดีกว่า
ครับ
เอาละครับคุณธงธงพลาดไปแล้วทีนี้เรามาดูคุณกระแตสาวน้อยหนึ่งเดียวของเรากันบ้างว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเธอทำได้จะมี1คะแนนเท่ากับป๋าเต็ดและมีสิทธิ์เข้ารอบแจ็คพอตจตุระเหยทันทีเลยนะครับ
สั่นเรียงเล็กน้อย ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ มันยากตรงไหนนี่เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคุณกระแตรับไปอีก1คะแนน
โอ้โห คุณกระแตทำสำเร็จครับคุณผู้ชมซึ่งเธอก็เลยได้ใจอยากจะขอลองตะปบรวดเดียว9เหรียญดูเลยครับ สำเร็จครับคุณผู้ชมโอ้โห ต้องยอมรับแหละครับว่าฝีมือของเธอคนนี้เหลือเกินจริงๆ
ครับ
แต่สามารถทำแบบนี้ได้
ครับ
แต่ผู้ชายที่มีร่างผู้หญิงสิงอยู่กลับทำไม่ได้
ยังไงเนี่ย
มาลุ้นอีกหนึ่งท่านครับคนสุดท้าย
ครับผม
ป๋าเต็ดครับ
แต่ถ้าเกิดป๋าทำได้นะป๋าแบบชิงคนเดียวเลยนะ
ฉายแสงคนเดียว
ผมขอเลือกที่จะเข้าไปพร้อมกับคุณกระแตเลยได้ไหมครับ
อ๋อ นี่ ป๋าครับลูกดูอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยนี่คือจบเลยแต่ทางมากินเลยอ่ะ
ครับ โอ้
บอกจบเลยอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นโอเค
ขอเข้าด้วย
ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย นะฮะ พร้อมนะครับเชิญครับ ไงเนี่ย
มันตื่นเต้นครับมันตื่นเต้นจริงๆ
ป๋าเต็ด
เอ้ย
ครับ
ทำไม่ได้ครับ
โอ้ แต่ตอนนี้นะครับสำหรับป๋าเต็ดนะครับแล้วก็คุณกระแตนะครับมีคะแนนเท่ากันนะครับ1คะแนนทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเข้าสู่รอบต่อไปแจ็คพอตจตุระเฮ้ย
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมคงกำลังทดลองมายาเหรียญวัดใจจนเหรียญกระจายเต็มบ้านแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมครับหยุดเล่นสักครู่แล้วเรามาฟังเคล็ดลับกันก่อนดีกว่าเคล็ดลับของมายาชุดนี้มีอยู่แค่อย่างเดียวครับนั่นก็คือจินตนาการคุณผู้ชมต้องจินตนาการว่าเหรียญไม่ได้อยู่บนศอกเราแต่มันถูกผูกห้อยเอาไว้กลางอากาศเรามีหน้าที่ตะปบเหรียญนั้นด้วยความรวดเร็วคิดให้ได้แบบนี้แล้วตะปบทันทีรับรองว่าคุณผู้ชมทำได้ทั้งประเทศแน่นอนครับ
เฮ้ย
ช่วงหน้าทั้งขยะ1ใบและกระดาษธรรมดา4แผ่นจะมีมูลค่าเป็นแสน
แผ่นแรกครับ
ไม่เคยเจอกระดาษแพงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตครับ
ใช่ครับ
กับแจ็คพอตจตุระเหยที่คุณก็ต้องเคยเล่นเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ธรรมชาติสุดสวยทำให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์ เที่ยวเมืองไทยไม่ใช่ไปแต่ตัวแต่พกใจไปด้วย แล้วจะได้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ติดมือกลับมา เที่ยวหัวใจใหม่
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
เมืองไทยยั่งยืน
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม